จะได้ลุ้นใช่ไหมเนาะมันแพ็กกันแตกอะ เอ็ม อย่างต่ำๆก็เจ็ดล้านถือว่าได้เงินมาต่อยอดนะ ได้มาสิบสี่เออได้มาสองเท่าจากขั้นต่ำก็ไม่แย่หรอกดูการลุ้นดีกว่าเผื่อจะมีอะไรดีๆบ้างนะแม่งบวกแปดตีไม่ติดเลยเว้ย โอ้อันเนี้ย ใครวะ เออ ลอบบี้คีนเตเวสปีไหนเล่นปีก เอ็ม ดี แอล เลยครับ อืม โอ้โหทีมอะไรวะเนี่ย มันไม่ลึกไปหน่อยหรอโอ้ยไหปลาร้านี่ว่ะ อี พี วะเฮ้ย มาซิลกลางลาบ ไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเลยว่ะ แพ็คสองร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้คุณดู เอ็ม ดี แอล ไนจีเรียกลางโลโอโคชา แม่งเลทที่รู้กันแล้วโอโคชาแพงสุดตอนนี้มีใครแพงกว่านี้ไหม เป็นการ์ดออ่ะคนดูมันลุ้นยากอยู่แล้วเข้าใจได้ อาร์เจนตินา ซี บี มาร์เซใครครับ กูได้ตัวอะไรบ้างวะเนี่ยชื่อแม่งไม่คุ้นเลยว่ะเฮ้ย เอ็ม ดี แอล ไนจีเรียสเปนว่ะ ซี บี บาร์เซโลนา ปูโยเอ้ยอิลิกาเซียปูโยมีป่ะปูโยก็มีนะปีนี้ ดูไม่ค่อยได้ลุ้นเลยเนาะแพ็คฮาฮา เอ็ม ดี แอล ไนจีเรียเม็กซิโกว่ะ ซี บี อันนี้มาดริดป่ะตัวมาดริดป่ะใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ว่ะใครไม่รู้แต่ที่รู้ต้องล่ากันแตกเพิ่มอีกหน่อยวะ เอามาอีกสองทีอะ เปิดสองใบรวดไปเลยตรงนี้ มีอะไรให้ลุ้นไหม พี อาร์ ยู เนเธอร์แลนด์กลางรับปอโต้เป็นใคร โลซาริโอ ดูดิแต่ละตัว หลุดจากวงโคจรไหนมาบ้างวะน่ะ การ์ดเอ็มเปิดไปด้วยแคสอยู่แสนแคสซื้ออะไรดีรอกิจใหม่รอดูกิจใหม่ดีกว่าสปินเดี๋ยวก็มาแล้ว วันนี้ได้ M เยอะนะหกล้านอันนี้คือผลประกอบการในงบเราเก้าแพ็คเก้าสองสิบแปดไม่ใช่เก้าสองไม่ได้มันแพ็คสองร้อยห้าสิบอ่ะโอ้ยสองพันกว่าบาทเลยเหรอ รวมยอดมาแพงเฉยเลยอ่ะนี่ประมาณนี้เก้าตัวที่ได้สิบห้าล้านรวม M ก็ประมาณสามสิบอ่ะขายต่ำไปเลยนะไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วตัวพวกนี้อันนี้คือตัวที่ผมอยากได้บูแลนผมตีมาประมาณสิบกว่าทีแล้วเนี่ยมันยังไม่ติดเลยอันนี้อีกสองใบก็อาจจะมีทรงต้องการแค่บวกแปดก่อนเพราะบวกเก้าขึ้นไปมันจะใช้เงิน M ยัดได้ไง ตอนนี้ปัญหาเราอยู่ที่บวกแปด ปัญหาใหญ่ และกันแตกใบสุดท้าย น่าจะสิบสองใบขึ้นไปแหละแต่จำเป๊ะๆไม่ได้เพราะนั่งตีมาเรื่อยๆเลย มาไหม เออ ไปมาอีกแล้ว โอ้ไงดีวะ ใช้กันแตกที่มีไปเลยสามล้านมันก็น่าเสียดายแต่ก็คงต้องใช้ละ คือพูดไปใครจะเชื่อผมนั่งตีมาชั่วโมงกว่าผมเอามันขึ้นแปดไม่ได้ แค่ขึ้นบวกหกมันยังยากเลยอันนี้ตัวนี้คือผมยัดกันแตกตั้งแต่แบบบวกหกขึ้นเจ็ดนะผมเริ่มยัดกันแตกคือตั้งแต่ตอนนั้นเลย ยันตอนเนี้ยแม่งลำบากมาก อาหัดตึ๊บไม่มาจ้างตีคุ้มกว่าไหมจ้างตีคุ้มกว่าครับอันนี้เอาคอนเทนต์ไงเอาคลิปไปลงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกมาสี่ใบท้าย ยังไม่มาอยู่วะมันโดนไปเกือบยี่สิบได้แล้วเนี่ยถ้าหมดเนี่ยไม่มาก็คือยี่สิบใบกลมๆมาแล้ว ยังไม่มาอีกเหรอวะ อันนี้เรทบวกแปดกูเท่ากับคนอื่นไหมวะกูสงสัยมาก ทำไมมันสุดจังวะเฮ้ยสองใบท้ายอะสี่กับห้าล้านเดี๋ยวขอเก็บไว้ยัดตัวอื่นแล้วกันเผื่อตีบวกแปดบวกเก้าตัวเด็ดๆยังไม่มาอีกวะ ใบสุดท้าย กันแตกสามล้านล้าน สุด อยากรู้ไหมว่ามันจะโดนทั้งหมดกี่ทีผมเลยอยากรู้จริงเชียวเอามาอีกสอง เดี๋ยวขอเอากันแตกไปตีก่อนทำไมมันถึงยี่สิบกว่าทีได้ขนาดนี้มันจะสุดไปไหมกูสงสัยมากก็แค่อยากจะลองเล่นแมนยูกับเขาบ้าง มันจะเอากูสุดขนาดนี้เลยเหรอ เตะส้นหนัง ไป สถานีต่อไปล่ายันบวกสิบสามอันนี้ไม่ยากแล้วเพราะว่าเราใช้ M ยัดกันแตกได้แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องเปลืองค่ากันแตก คลิกกับสองร้อยห้าสิบแหละ ทรมานตีอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆแค่นั้นแหละอืมกี่ชั่วโมงเกือบชั่วโมงนึงอะล่าบวกแปดแม่งทรมานนะเพราะว่าล่ายันบวกสิบสามไม่ทรมานละแต่เสียเวลาอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวไปเปิดแพ็คที่เหลือเคลียร์ไปก่อนเดี๋ยวอันนี้ค่อยตามล่าบวกสิบสามนอกไลฟ์ใครอยากดูก็ไปย้อนดูไลฟ์ของวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดเอาแล้วกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่นะ ถ้าใบนี้สิบล้านจะถือว่า perfect ถือว่าเจ้ากัน จบละสเปน ตีบีด้วย ลาป๊อกอะ มันได้ลุ้นยากมากจริงๆการ์ดออเหมือนมีเพดานราคาไว้ไม่เกินสามล้านประมาณเนี้ยถ้าเอาการ์ดออที่ได้ลุ้นมันจะเป็นพวกการ์ดแบบแพ็คพันสองอะไรอย่างงี้นะหัวจะปวด โอเคประมาณนี้ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ มาครับคนดู มาดู Golden Spin แบบใหม่กันก็เดี๋ยวจะเปิดแค่ขั้นเล็กให้ดูนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันรู้สึก spin ไม่ค่อยน่าเหมากิจใหม่มันจะดูดีกว่านะอันนี้มีเงิน M ขอเอาเงิน M แล้วกันแล้วก็เป็นการ์ดเอาลุ้นมาเลยก็ได้เอาพลังเยอะๆมาเลยเอาแบบนี้ขั้นแรกเดี๋ยวจะเหมานะขั้นสองเดี๋ยวกดนิดนึงแล้วกันไปครับรอบแรกเหมาไป เดี๋ยวก่อนไม่ต้องกดติ๊กปิดแจ้งเตือนดีกว่าเดี๋ยวทีที่สองมันลั่นไม่ต้องดูของหรอกแม่งเหมาอยู่แล้วอ่ะ ไอ้รอบสองเดี๋ยวผมจะกดหยอดหยอดไปนิดนึงนะคนดูเผื่อลุ้นเนี่ยเผื่อลุ้นลุ้นขอบมันยังได้อยู่นะขอบชีสขอบคาราเมลอุ้ยอันนี้พลังร้อยสิบสองบวกเลยวะน่าสนใจโอ้ช่องเต็มแต่มันจะออกไหมอีกเรื่องนึงนะลุ้นขอบขอบออกทีนึงก็หยุดไหมอุ้ยแต่การ์ด M ได้เยอะนะผมอยากได้การ์ด M จะไปตีบวกกูอยากได้การ์ด M ไงพี่ นึกว่าจะเบรกตรงนี้ แต่เบรกตรง ดี พี เอาการ์ด M ให้ดีกว่า เดี๋ยวกูไปซื้อเองอยากได้ตัวอะไรอ่ะ น้ำแตกว่ะไม่ได้อยากได้เลย กี่ทีแล้วเนี่ยสี่ที อันนี้ทีที่ห้า เออพอดีกว่าไหมเนี่ยอ่ะทีสุดท้ายไม่เอาละคูปองมันดูไม่ค่อยคุ้มแล้วอ่ะ เหมาแพงอยู่นะใช้งบไปประมาณพันห้านะครับ Golden Spin ที่ซื้อไปทั้งหมดนี่ คุณบอกอยากได้ตังค์จริงแม่งให้การ์ด M รัวเลยทีนี้สิบสี่ล้านโอเคอยู่แหละ ไม่แย่ไม่แย่สิบสี่ล้านก็ได้ตีบวกอ่ะไปนั่งล่าบวกสิบเอ็ดเอ๊ะไปนั่งล่าบวกสิบสามต่ออ่า โอเคพอดีเลยเดี๋ยวเคลียร์พวกเศษเศษการ์ดเอาอะไรตีบวกไปด้วยมีแค่เนี้ยโอ้ห้าใบ อืม น่าจะจิ้มแปดลุ้นมาสักใบหนึ่งนะอันนี้ไม่มีอะไรให้ลุ้นนะ มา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 ใบไหนก่อนเดีย มันลุ้นทุกใบเลยว่ะเอ๊ะมันจะคุ้มใช่ไหมวะ อี พี ก่อนแล้วกันการ์ดฮาเหลือเกิน ซี ซี ซะด้วย กวาดาโด ก็บวกเจ็ดนะถือว่าประเดิมมาสวยเลือกไม่ถูกเลยลุ้นทุกใบเลยงบพันหน่อยๆเนี่ย แม่งไม่มีล็อกให้เก็บให้กักเลยว่ะเฮ้ย ดี ซี ไม่แพงอะดิ โอ้ไวตันจบแล้วจอร์ดใครวะเนี่ย โอ้บวกเจ็ดอีกแล้วว่ะ ตรงไม่ดีละหนีได้ไหมถ้าคืนแพ็คถือว่าทอนตังค์ได้ไหมเอาแค่เงิน M ดีกว่าวะกูอ่ะลุ้นใบนี้ก่อนแล้วกันเอาโรนัลโดมาไหมสักปีหนึ่ง มีหลายโดด้วยหลายปีพี่โดหลายปี โอ้สเปนจบแล้วโอ้โหคูคูเรย่าทุเรศมากเลยนะ แม่งอะไรวะเนี่ย ให้ลุ้นหน่อยดิวะพี่ชายพลังตั้งร้อยสิบหกแล้วอย่าบอกกูนะว่าคูคูเรย่าปกคลิปเนี่ย ร้องนะเว้ย จะมีบวกแปดสักตัวไหมเนาะได้ลุ้นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โลโก้มาเฟี้ยวจัดเลยกูนึกว่าโลโก้หนังไอ้เหี้ย คือใครวะเนี่ยเราลุ้นอะไรกันอยู่วะคนดูเราจะคุ้มไปไหนวะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะ โอ้เจนเอ็มจบแล้วดิ บองโอ้แย่มากเลยนะแบบนี้ บวกเจ็ดอีกแล้ว อ่ะใครจะซื้อ Golden Spin ก็หนีไป อ่ะถือว่าให้ดูเลทแล้วกูบอกเลยว่าหนีไปให้ไกลที่สุดใบพลิกชะตาหรือเปล่าใบนี้ ใช่วะโลมา โอ้หนักหนักไม่พอเน็ตกูหลุดอีก เน็ตมายังเน็ตมายังบอกให้หนีไปเน็ตกูบินเลยใส่ระบบอยากให้หนีจริงวะเกลือจนเน็ตหลุดระบบบอกมึงหยุดเปิดเถอะกูสมเพชอะไรอย่างงี้หรอ ดี พี มันจะได้ลุ้นอะไรแปลกๆวะเนี่ยมันจะมีเหรอ มันประเด็นคือมันมีมันจะขายออกเหรอวะโอ้แกเรตเบลแพงป่าวะ ใช่ป่าวะ โอ้จอห์นสันล้านสองแพ็กโกพิชตา ถือว่าแก้ไอ้ที่ผ่านมาให้หน่อยเหรอวะกูขอละที่ผ่านมามันโดนหนักอะเอาสิบล้านมาก่อนด้วยสองล้านได้ขั้นต่ำอีกอะกูไม่เอายี่สิบสี่ อี พี ได้ไหมกูขอละปีอื่นถูกๆมาเลยไม่ว่าแต่ไม่เอา อี พี โอเคบัลลองดอ โปรตุเกสวะกลางลุก กาก้าเหรอหรือหลุยคอต้าวะหลุยคอต้า สบายใจได้มันไม่พลิกหรอกกวนส้นตีนกาก้าโปรตุเกสไม่ใช่จะพูดฟิโก้จะพูดฟิโก้พูดผิดขอโทษได้ไหมล่ะต้องรวมยอดไหมเนี่ยทำไมมันดูสมเพชจังวะ